เชียรใหญ่ก็เป็นอำเภอที่ว่า เลี้ยงปลานิลเป็นมีชื่อของลุ่มน้ำปากพนัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เกษตรกรเจอปัญหาเรื่องลูกพันธุ์ขาด แล้วก็ไม่สามารถที่ว่าต่อเนื่องได้ ก็เกษตรกรบางคนก็ราคาตกต่ำก็สู้ไม่ไหว เรื่องอาหารก็สูง แล้วก็เลยที่ว่า เราต้องแก้ปัญหาว่าหนึ่งลดต้นทุนเรื่องลูกพันธุ์ปลาให้ได้ แล้วลูกปลามีคุณภาพ แล้วโตเร็ว แล้วเลี้ยงไม่เจอปัญหาแล้วก็ต้อง เข้าไปศึกษากับประมงที่ว่าต้องเอาสายพันธุ์ที่ดีมาให้กับเกษตรกร อยากให้กรมประมงเขาเข้ามา ช่วยดูแลจัดการให้เกษตรกรในลุ่มน้ำหน่อย ว่าสายพันธุ์ไหนดีหรือไม่ดี แล้วก็มีลูกพันธุ์อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าในลุ่มน้ำเรานี่มันไม่มีแหล่งที่เพาะลูกพันธุ์เลยเพราะลูกพันธุ์บางครั้งเขาบอกว่าลูกพันธุ์ขาดสั่งมาจากภาคกลาง ลูกพันธุ์ไม่มีอากาศหนาวเพาะไม่ได้ เกษตรกรลุ่มน้ำเราก็ต้องมีความรอคอย
ได้เข้ามา เรื่องเกี่ยวกับการจัดการพ่อแม่พันธุ์นะคะ และก็ระบบโรงเพาะฟักค่ะที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะ ว่าจะดำเนินการยังไงจะตั้ง ระบบโรงเพาะฟักยังไงนะคะ ก็มีระบบกรองน้ำยังไง เราก็เข้ามาช่วยดูในส่วนนี้ แล้วก็จะเป็นการจัดการพ่อแม่พันธุ์ในส่วนของพันธุ์ปลาที่จะนำมาใช้เป็นพ่อแม่ในช่วงที่ว่าที่จะมีการผลิตพันธุ์ปลาในการเตรียมพ่อแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ ยังมีอีกเกี่ยวกับ เรื่องของ การเลี้ยงนะคะ การเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ การจัดการบ่ออะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะ ก็ ที่จะช่วยในตอนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ศูนย์ก็จะสนับสนุนพันธุ์ดีนะคะ สัตว์น้ำพันธุ์ดีที่จะนำมาใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แก่ปลานิล จิตรลดา3แล้วก็ ปลาหมอแปลงปลาหมอชุมพร1ค่ะ โดยจะเป็นสายพันธุ์จาก พันธุกรรมชุมพรนะคะที่ทางศูนย์ก็จะแบ่งมาให้นะคะ มี
มีโตเรามีตั้งน้ำ
ท่อน้ำว่างบนนี้
ว่าง
ดึงน้ำลงแล้วก็น้ำออกจากนี่กันไปลงระบบกรอง ระบบกรองแล้วก็นำกลับมาใช้ไหม
ก็ในโอกาสต่อไปหากองค์กรนี้ถ้ามีความ มั่นคงแข็งแรงที่ดำเนินการกิจการ เราก็จะเข้ามาสนับสนุนเรื่อยๆ โดยอาจจะใช้ของส่วนของ บูรณาการกับทางวิชาการนะครับ รวมทั้ง มีแผนการผลิตลูกพันธุ์ปลา แผนการตลาดที่จะจำหน่าย เพื่อลดราคาที่อาจจะเป็นความเสี่ยง หรือว่าราคาที่ตกต่ำ ให้มีการวางแผนได้ดีขึ้นครับ
ผมในฐานะประธานกลุ่มของลุ่มน้ำ ผมรู้สึกดีใจมาก ครับพลโท สรรเสริญแก้วกำเนิด และก็คุณถนอมและช่อง NBT ที่เข้ามาประสานงานให้ผมกับกรมประมง ทางอธิบดี และก็รองอธิบดีและก็ประมงจังหวัด และก็ศูนย์ทุ่งใหญ่ และก็ ของประมงจังหวัดนครที่ผมเข้าไปปรึกษา แต่ละหน่วยแต่ละกรมประมงเขาก็ให้คำปรึกษาที่ดี ผมก็ตอนนี้มีความหวังมากครับ ได้ผู้ใหญ่อยู่ได้เที่ยครับ ในชุมชนก็คือมั่งมีเบิ้งเที่ยได้ครับ ในชุมชนนี้มั่งเรื่องนี้ไม่ดีก็เดี๋ยวกับผู้ใหญ่
เอา คือกับ มันดีอะไรกับสร้างมาจากกับสร้างอาชีพไว้คนในบ้านเราที่ว่าคือไม่มีงานทำเหมือนเป็นว่างกับบางคนก็ทำหน้าบางคนก็ไม่มีงานทำ
ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ